เมนูของเราวันนี้คือต้มจำกุ้งลายเสือตัวโตโตเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับโอเคครับเรามีกุ้งลายเสือตัวโตโตนะครับเราซื้อมาจากตลาดสดนะครับผม1กิโลนะครับ <Yahoo! S 1> และก็มีปลาหมึกอีกครึ่งกิโลนะครับผม และมีส่วนประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับผมตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ต้มน้ําให้เดือดนะครับผม <love> แล้วเราก็จะได้ทําการปรุงเลยนะครับผมว่ามีขั้นตอนยังไงและไม่เหม็นคาวนะครับคือจะมีวิธีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับผม วัตถุดิบที่ขาดเสียไม่ได้ในการต้มยำในครั้งนี้คือพริกขี้หนู <Wow. S 1> น้ำมะนาวขันสดๆนะครับน้ำมะนาวขันสดๆเลยเราใส่ถ้วยจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อสะดวกแล้วก็ตามมาด้วยน้ำพริกเผานะครับผมน้ำพริกเผาทำตามเหมาะสมนะครับจากนั้นก็มีตะไคร้ข่าแล้วก็กระเทียมนะครับตามมาด้วยมะเขือเทศ ทำความเหมาะสมนะครับชอบมากก็ใส่มากนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งครับต่อมานะครับผมก็เป็นเห็ดนะฮะแล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบเห็ดอะไรนะครับเราก็จัดเตรียมมาเลยนะครับอีกอย่างสักขาดจะไม่ได้นะครับผมนมนะครับนมสดนะครับต้องใช้นะครับโปรแกรมเข้มข้นนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่คาตไคร้กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับผมในน้ำต้มยำที่เราต้มเดือดแล้วโอเคจากนั้นก็เราให้น้ำเดือดเต็มที่อีกครั้งหนึ่งก่อน <c oughs> เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับผมเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ <c oughs> ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับผม ครับเราใส่กุ้งลงไปเลยนะครับกุ้งตัวโตๆนะครับกุ้งลายเสือตัวที่หนึ่งนะครับผมใส่ลงไปแล้วครับทีนี้ก็ใส่อีกตัวแล้วนะครับกุ้งตัวที่สองใส่ลงไปเลยนะครับค่อยๆใส่ครับผมก็กุ้งตัวโตๆอีกนะครับผมตัวที่3มนะครับตัวที่3ามเครื่องน้ำเอาร้อนได้ที่เลยนะครับผม ก็ตัวที่4่แล้วก็ใส่ตัวที่5้านะครับ5ตัวกิโลพอดีนะครับผมตัวโตวมากนะครับทั้งสดทั้งโตนะครับผมนี่ก็รอต้มไปนะครับต้มในน้าเดือดเต็มที่ครั้งหนึ่งก่อนนะครับรอนะครับผมให้เดือดก่อนเดือดพุ่งเยอะๆนะคร,รับพุ่งเยอะๆเ,เดือดเต็มที่กุ้งจะได้อร่อยไม่เหม็นคาวนะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับผม <Wow. S 1> ตัวที่สองนะครับตัวที่สามตัวที่สี่แล้วก็หนวดมานะครับผมอันนี้เราซื้อมาครึ่งกิโลนะครับผมสดสดเหมือนกันนะครับปลาหมึกตัวใหญ่ๆสดๆ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเราให้น้ําเดือดหรือพุ่งเต็มที่อีกครั้งนึงก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อน้ําเดือดเต็มที่แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับใส่เห็ดลงไปโอเคนะครับคนคนใเข้าวกันนะครับให้จมๆน้ำด้วยครับให้น้ําท่วมถึงนะครับผม ก็รอนะครับเราให้น้ําเดือดตามพุ่งอีกเหมือนเดิมนะครับให้เส็ดสุกนะครับเมื่อน้ําเดือดเต็มที่แล้วนะครับเราก็มาใส่ขั้นตอนต่อไปนะครับคือพลิกนะครับผมโอเคพลิกลงไปเลยนะครับให้จมน้ำครับพร็กเลยให้จมน้ําลงไปแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเลยนะครับครั้งนี้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับมะเขือเทศนะครับให้ใส่ให้จมน้ํานะครับ เท okay, ลงไปจากนั้นเราก็ตามด้วยพริกเผานะครับพริกเผาใส่ลงไปเลยนะครับพริกเผาคนๆกันเลยครับให้มันละลายก,กับน้ำนะครับพริกเผานะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงขัง้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคนๆน,นะครับเราให้เดือดนะครับทีนี้เราให้น้ําเดือดอีกเหมือนเดิม ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับเริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับให้ความจริงขึ้นมาแล้วนะครับผมนั่นก็นมสดเลยนะครับราดนมสดลงไปเลยแล้วก็คนๆหน่อยจะให้เข้ากันนะครับความสวยงามนะครับผมเริ่มสวยงามแล้วนะครับโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปอีกนะครับใส่ให้หมดเลยนะครับนมสดนะครับ ใส่ลงไปเลยทีนี้ก็รออีกนะครับใกล้แล้วนะครับจามาดูกันต่อนะหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะครับ <Wow. S 1> เริ่มจะไอที่แล้วนะครับผมให้ความจริงกันมาแล้วใส่น้ำมะนาวก็ไปคนให้ทั่วๆนะครับน้ำมะนาว พอนำนาำเสร็จขั้นตอนสุดท้ายใส่เข้นะครับผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งใส่เข้าไปเลยนะครับมีใบมะกรูดด้วยนะครับใส่ผักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับต้มยำกุ้งลายเสือร้อนร้อนพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับกุ้งตัวโต,วต,วต,วตว แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกันนะครับสวัสดีครับผม